สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเปลี่ยนลูกปืนจานปั่นจักรยานแบบง่ายๆตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้ลูกปืนที่เป็นชุดแบบนี้นะครับในการทำ ทั้งหมดนี้จะออกมาเป็นอย่างไรขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับอันดับแรกเราก็ต้องมาดู การถอดตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้จานมันจะสายไปสายมานะครับเพราะว่าลูกปืนข้างในมันแตกแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราปั่นไป โซ่มันก็จะไม่รับ หน้าจานแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้โซ่หลุดบ่อย หรือไม่ก็ใช้การไม่ได้เลยแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูที่เราจะถอดกันนะครับว่ามันอยู่ด้านไหนมันจะมีตัวล็อกอยู่ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งนะครับ แต่รุ่นนี้ตัวล็อกมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหันกลับไปทางนู้นนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูขั้นตอนการถอด แหวนตรงนี้ออกนะครับ เราก็จะต้องใช้เครื่องมือประแจเลื่อน หรือคีมล็อกก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งในการถอด เพราะฉะนั้นต้องมีนะครับ เพื่อนๆต้องมีอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ต่อไปการที่เราจะเอาบันไดตรงนี้ออก เราจะต้องใช้ประแจบางๆนะครับ ประแจเลื่อนแบบนี้ใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ อย่างนี้หรือคีมล็อกก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าช่องที่จะเอาประแจเข้าไปตรงนี้มันบางมันเล็กนิดเดียวมันแคบนะครับพูดง่ายๆ เราจะต้องใช้ประแจเบอร์15แบบนี้เลยนะครับนี่เบอร์15เพื่อที่จะใส่เข้าไป ล็อกเสร็จแล้วเราก็ทุบลงนะครับแบบนี้เลยค่อยๆขยับเอาแบบนี้นะครับมันก็จะคลายตัวออก ไม่ยากเลยนะครับแบบนี้ง่ายๆ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลุดออกมานะครับ แบบนี้เลย นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะต้องมาถอดน็อตตัวนี้นะครับเป็นแหวนล็อกตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับแต่เราจะเอาไปขัดล้อไว้ไม่ให้มันขยับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ประแจเลื่อน หมุนไปตาม เข็มนาฬิกาเลยนะครับคือหมุนไปทางขวานะครับ นี่หมุนไปหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ จนกว่ามันจะสุด เลยนะครับนี่หมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ จนกว่าจะหลุดออกมา นี่ มันก็จะ หลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับถอดง่ายๆต่อไปมันก็จะมีแหวนรองอยู่ข้างในตัวหนึ่งอันนี้นะครับเราก็ต้องแกะออกด้วยนะครับแต่ตอนนี้มันแน่นอยู่เพราะฉะนั้นเราค่อยๆขยับออกอย่างนี้นะครับนี่ เขาเรียกแหวนรองนะครับมันจะมีสลักอยู่ ตำแหน่งหนึ่งเป็นร่องเดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกนะครับต่อไปขั้นตอนตรงนี้มันจะยากนิดนึงเพื่อนก็ต้องใช้ ค้อนตอกตรงที่รอยที่เขาบากไว้แบบนี้นะครับ ตอกไปตามเข็มนาฬิกาเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆหมุนไปอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับหมุนไปทางเดียวกัน นี่แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ ก็เป็นอันสำเร็จแล้วนะครับนี่แล้วเราก็มาตรวจดูมันสึกหรือเปล่าถ้ามันสึกเราก็ต้องเปลี่ยนแหวนตัวนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกเบ้า หัวกะโหลกนะครับที่ใส่ลูกปืนนะครับ แล้วเราก็ ทำการเช็คให้เรียบร้อยถ้ามันใช้ได้อยู่ก็ไม่ต้องก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเราก็จะมา เอาขาบันไดตรงนี้ออกด้วยการ สอดกลับเข้าไปข้างในด้านนู้นเลยนะครับนี่ ค่อยๆยกออกไปเอาโซ่ออกก่อนนะครับ แล้วค่อยๆดันออกไปมันก็จะมีลูกปืนที่มันอยู่ด้านในหัวกะโหลกตรงนี้ออกมาเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลย นี่คือ ที่ว่าลูกปืนแตกนะครับที่เขาเรียกกันว่าลูกปืนแตกจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกหรอกครับมันหลุดออกมาจากพวง เป็นแบบนี้นะครับมันจะมี2ด้าน ทั้งซ้ายและขวานะครับเราก็ต้องเอาขาบันไดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะเจอลูกปืนอีกชุดหนึ่งอยู่ด้านนู้นมันก็เหมือนกันนี่เพื่อนเห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แบบนี้หลวมแล้ว บิดนิดนึงมันก็หลุดแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปั่นเนี่ย หน้าจานมันก็จะไม่สัมผัสกับโซ่มันก็จะทำให้โซ่หลุดบ่อยนะครับนี่คือสาเหตุเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการ ใส่แบบใหม่เข้าไปเราจะไม่ใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ออกมา2อันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับส่วนอันใหม่ก็จะแน่นอย่างนี้แต่ถ้าใช้ไปสักพักหนึ่ง มันก็จะเหมือนเดิมนะครับพวงหนึ่งก็จะมีประมาณ9เม็ดนะครับแบบนี้เลย นี่เท่ากันอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้วิธีใหม่ของเรานะครับต่อไปเราก็จะไปเช็ค ด้านนู้นด้วยนะครับ ว่า เบ้ารับลูกปืนเนี่ยมันเสียหรือเปล่าเราก็ต้องดูให้รอบคอบก่อนนะครับตรงนี้เหมือนกันถ้ามันสึกหรือมันเสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ตรงนี้ใช้ได้ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับอันนี้ยังไม่เป็นร่องนะครับนี่มันยังเรียบอยู่นะครับ ก็จะใช้งานได้อีก ส่วนมากตรงนี้ไม่ค่อยเสียง่ายหรอกนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหล็กที่แข็งมากเลยนะครับ ตรงนี้มันจะใช้การได้เป็นอย่างดีเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไป เราก็จะมา แกะลูกปืน ของเก่าและของใหม่รวมกันเลยนะครับ นี่ด้วยการ ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ ค่อยๆแงะลงไปแบบนี้ เพราะว่างัดนิดนึงมันก็จะหลุดแล้วนะครับเพราะว่ามันหลวมแล้วเพื่อนก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับ นี่อย่าประมาทนะครับพวกเหล็กพวกนี้บางทีมันก็คมเพื่อนต้อง ระวังด้วยนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็มีความพร้อมอยู่แล้วไม่ประมาทนะครับก็เลยทำได้แบบสะดวกแบบนี้นะครับ โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็แกะ รวมกันให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับนี่เพราะว่า เราจะไม่ใช้แบบเดิมคือเราจะใช้แบบเรียงเข้าไปเป็นลูกๆแบบนี้เลยเราจะไม่ใช้แบบพวงนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเยอะขึ้นนะครับ ก็คือเอาของเก่าผสมกับของใหม่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ใส่ ตรงเบ้าเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ของใหม่นะครับอันนี้เราก็ต้องแกะรวมเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะมาทำความสะอาดรอบๆนี้ด้วยนะครับนี่ถ้ามันเปอะเยอะ คราบน้ำมันเราก็ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ นี่ เราก็เช็ดให้เรียบร้อยเพื่อที่เราจะเอา จาระบีลงไปที่ ขอบตรงนี้ก่อนนะครับนี่ จาระบีที่ลุงตุ้ยใช้เนี่ยเป็นจาระบีสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนใช้สีแดงหรือสีเขียวอย่างเงี้ยมันก็จะเหนียวขึ้นนะครับแต่ว่าลุงตุ้ยมีตรงนี้พอดี นะครับลุงตุ้ยก็ขอใช้ตรงนี้เราก็เอามือเนี่ย ใส่เข้าไปแบบ ให้อยู่รอบๆนะครับมันจะมีร่องอยู่สำหรับรับลูกปืนอย่างนี้นะครับเราก็ เอามือใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วแต่เพื่อนจะถนัดนะครับนี่ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเรียงลูกปืนเข้าไปแบบง่ายๆนะครับมันก็จะ เกาะอยู่ลูกปืนที่เราจะใช้นี่ก็ ข้างละประมาณ 18-19 เม็ดเลยนะครับนี่เราก็เรียงเข้าไปใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปถ้ามันมีจาระบีอยู่แบบนี้พอเราใส่ลูกปืนเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ลูกปืนเนี่ยติดอยู่กับขอบตรงนี้นะครับมันไม่หลุดแต่ถ้าเราไม่ใส่จาระบีเลยลูกปืนมันก็จะกิ้งและหลุดลงมานะครับเราก็ค่อยๆเรียงไปทีละลูกแบบนี้นะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ นี่ใส่เข้าไป ค่อยๆเรียงให้ได้ตามจำนวนหรือไม่สังเกตเอาว่า เพราะว่ารถบางรุ่นลูกปืนมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียงให้มันเต็มใส่แล้วให้รู้สึกว่า มันไม่เบียดกันมากมันแค่หลวมๆนิดนึงนะครับ อย่าให้ห่างกันแบบทิ้งลูกเลยนะครับให้มันห่างแค่ครึ่งลูกก็พอนะครับอย่าให้มันเป็นเม็ดหนึ่งห่างแบบนั้นมันจะหลวมนะครับเพราะฉะนั้นใส่เข้าไป ให้พอดีเลยแบบนี้นะครับถ้าห่างนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ อย่าห่างเป็นเม็ดนะครับถ้าห่างเป็นเม็ดแล้วมันจะทำให้ ลูกปืน ทำให้จานปั่นเนี่ยหลวมหลุดออกไปได้นะครับเนี่ยเราก็ค่อยๆเรียงเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้ามันยังหลุดอยู่เพื่อนก็ใส่จาระบีเข้าไปเยอะๆนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไอ้จาระบีของลุงตุ้ยสีนี้มันไม่ค่อยเหนียวนะครับเพราะว่าลุงตุ้ยไปใช้กับงานอย่างอื่นอันนี้ลุงตุ้ยมาทำให้ดูเป็นแนวทางนะถ้าเพื่อนๆใช้จาระบีสีแดงหรือสีเขียว มันก็จะแน่นและเหนียวอย่างนี้เราก็ พอกจาระบีเข้าไปอีกนะครับ กันไม่ให้มันหลุดทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เราก็ทำเข้าไป นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยจาระบียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับมันก็จะทำให้ลูกปืนมันหล่อลื่นได้ง่ายๆเวลามันใช้งานมันก็จะไม่สึกง่ายนะครับแบบนี้ ใส่เข้าไปทั้งสองด้านเลยเมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการใส่บันไดปั่นเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็สอดเข้ามาจากข้างเดิมนะครับเพื่อน มันจะอยู่ด้านนู้นนะครับค่อยๆใส่เข้ามาแล้วจับให้ตรงๆนะครับอย่าให้มันไปเบียดลูกปืนหลุดแต่ถ้ามันทำแล้วลูกปืนหลุดเพื่อนก็ต้องคอยระวังนะครับนี่ จับให้มันอยู่กับที่แล้วค่อยๆดันขา บันไดออกมาแบบนี้นะครับนี่จับให้มั่นอย่างนี้เลยแล้วก็เช็คดูลูกปืนนิดนึงว่ามันอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือเปล่า เมื่อได้เต็มที่แล้วเราก็เอาน็อต แผ่นรองตัวแรกที่เราเอาออกครั้งสุดท้ายเนี่ยใส่เข้าไปต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆเพราะว่าเกลียวมันไม่เหมือนทั่วๆไปแล้วก็หมุนกลับเข้ามาแบบนี้เลย หมุนเข้าไปจนสุดเลยนะครับ นี่ ให้รู้สึกว่ามันตึงๆนี่แล้วเราก็เช็คดูลองปั่นดูก็ได้นะครับถ้ามันยังหลวมอยู่ก็ทำให้มันแน่นนะครับปั่นไอ้ตรงนี้บังคับนี้ตัวบังคับนะครับแล้วก็ตอกให้มันแน่นแบบนี้แล้วลองปั่นดูนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนมันรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นอย่างนี้เลย นี่นะครับ นี่ ถ้ามันยังหลวมอยู่นิดนึงเราก็ต้องใส่เข้าไปอีกนะครับตัวนี้มันปรับได้นะครับเนี่ยตัวนี้ ฝาครอบตัวนี้นะเราก็ค่อยต่อเข้าไป ให้มันแน่นนิดอย่าให้ฝืดนะครับถ้าแน่นมากๆมันก็จะลำบากนะครับเอาแค่รู้สึกว่าหมุนง่ายๆอย่างนี้แล้วไม่แกว่งอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้ว เราก็พอนะครับแต่ว่า นี่เราก็ตอกให้มันกระชับนิดนึงอย่างนี้น่าจะได้แล้วนะครับ นี่เพื่อนลองขยับดูได้นะครับเราลองขยับดู เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ ทำการใส่ แหวนล็อกเข้าไปมันจะมีตัวล็อกนะครับเป็นแหวนล็อกเดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกนะครับนี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆเห็นร่องตรงนี้ไหมอย่างนี้นะครับ ร่องอันเนี้ย มันสำหรับรองแหวนตัวนี้นี่เพื่อนเห็นแหวนตัวนี้ไหมมันจะ มีหยักขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเดือยตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงร่องตรงนั้นเพื่อนก็ต้องสังเกตด้วยนะครับนี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนี่นะครับ ลองก็ใส่เข้าไป ปึ๊บนี่ เมื่อเข้ามาแบบนี้แล้วถ้าร่องอยู่ตรงแล้วปุ๊บมันก็จะเข้าไปนี่คือมันล็อกอยู่เลยนะครับแหวนตัวนี้มันจะไม่ขยับมันจะล็อกเลยนี่นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องใส่แหวน ล็อก ชั้นสุดท้ายก็คือ ตัวที่เราถอดอันแรกนะครับนี่แล้วเราก็หมุน นี่ทวนเข็มนาฬิกากลับเข้ามาเหมือนเดิมแบบนี้นะครับนี่หมุนทวนเข็มนะครับ อันนี้คือตัวล็อกเลยนะครับตัวนี้ ต้องอย่าลืมนะครับต้องใส่เข้าไปให้ครบ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ประแจเลื่อน บิดเข้าไปให้แน่นเลยตรงนี้แน่นได้เลยครับยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับตรงนี้ นี่เอาให้สุดเลยอย่างนี้นะครับ นี่ เมื่อได้แบบนี้แล้วมั่นใจว่าแน่นแล้วไม่หลุดอย่างนี้นะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับเพื่อนนี่ดู ลองปั่นดูรู้สึกว่า มันเนียนดีนะครับมันลื่นแล้วไม่สะดุดด้วย หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการใส่บันไดปั่นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับใส่ประแจล็อกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ขันไปอย่างนี้นะครับนี่ ขันไปแบบนี้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บพอมันตึงเสร็จเราก็งัดเข้าไปให้สุดเลย มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะครับนี่เพื่อนนิ่งเลยครับ นิ่งเลยตรงนี้ไม่หลุดเราต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้ต้องแน่นนะครับ ไม่ให้มันหลุดเวลาเราใช้งานมันจะได้ไม่พังนะครับนี่ลองหมุนดู เมื่อได้แบบนี้แล้ว เพื่อนเรามาดู ของเก่าที่เราออกมานี่เพื่อนดูดิมันก็เป็นสนิมนี่มันใช้มานานแล้วนะครับเพื่อน แล้วก็ตัวใหม่เราก็ใส่เข้าไปแต่ถ้าเราตัวใหม่ใส่เข้าไปเหมือนเดิมใช้ไปอีกสักพักหนึ่งมันก็ต้องเป็นเหมือนอันแรกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เรียงแบบนี้ลูกปืนเรียงแบบนี้แล้ว มันจะไม่มีวัน พังเลยนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะพังเลยเพราะเราบังคับเป็นอย่างดีแล้วเราก็ใส่โซ่ลองปั่นดูก็ได้นะครับนี่ เพื่อนเห็นไหมครับ นิ่งเลยนะครับไม่แกว่งเลยหน้าจานก็สัมผัสกับโซ่นี่เพื่อนดูตรงนี้นะ ลองปั่นดูแบบนี้นะครับ ก็ ง่ายนิดเดียวเพื่อนๆถ้าเราเข้าใจการทำงานของเขาแบบนี้นะ นี่ลองปั่นดูได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ทนด้วยนะครับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ต้องมาเสียเงินต่อไปในการเปลี่ยนลูกปืนครั้งต่อไปเลยนี่เพื่อนก็ใช้ไปเลยนะครับ นี่ ปั่นสบายเลยนิ่งแล้วก็แน่นด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยว ครั้งต่อไปลุงตุ้ยจะมาสอนวิธีเปลี่ยนลูกปืนคอแฮนด์นะครับ อันนี้เอาแค่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เผื่อเพื่อนสนใจเพื่อนดูคลิปลุงตุ้ยหลายๆครั้งก็จะทำเป็นนะครับ อันนี้ทำง่ายๆเลย เด็กเยาวชนก็ทำได้นะครับ นี่แล้วเราก็มาตรวจเช็ค โซ่ดูนี่นะครับ นี่ลองหมุนแรงๆเลยก็ได้ครับเนี่ยวิ่งฉิวเลยเห็นไหมครับ นี่โซ่ก็ เราก็ต้องหยอดน้ำมันด้วยนะ เพื่อนๆเอาน้ำมันจักรก็ได้หรือน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกจากรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็เอามาใส่ได้นะครับ แล้วเราก็หมุนให้มันชุ่มแบบนี้นะครับ นี่ เฟืองของโซ่มันก็จะทำงานได้ดีขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เพื่อนปั่นหน้าปั่นหลังไม่มีหลุดเลยนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เมื่อได้แบบนี้แล้วก็จะทำให้เรา มีจักรยานใช้ได้แบบง่ายๆได้อีกนานเลยนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีความรักในครอบครัว มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ